ไป
นาธาเนียลคาย
อ่า
นาธาเนียลคาย
ตัวนี้ผมทันดูนะผมทันแต่ว่าถามว่าความทรงจำมีมากไหมไม่ค่อยมากเท่าไหร่
อืม คือนาธาเนียลคายเนี่ยเก่งนะ
อ่า
เก่งแบบทีมชาติอังกฤษเลยนะ ดูเสื้อเนี่ยในในรูปในทีมชาติอังกฤษเลยแต่
อ่า
แต่ปัญหาคือ มันมีฤดูกาลหนึ่ง
อืม
เจ็บ
อ้าวเจ็บ
เจ็บ มันทำให้มีคนหนึ่งถูกดันขึ้นมา
อ่าคือใคร
เขาคนนั้นคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
โอ้ ชื่อนี้เป็นของอร่อยอะ
มัดมาด insert รูป
อ่าอินเสิร์ตรูปด้วยโอเค
เอ่อภาษาสเปนต้องเรียกเทรนต์ว่าอะไรเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
เอาเหรอมันต้องต้องเรียกอย่างนั้นแล้วเหรอ
ไม่รู้อันนี้อาจจะอินเดีย
ไอ้เชี่ย
คือคายเนี่ยเก่งแต่ดันเจ็บ
อ่าเก่ง อืม
แล้วคนนี้ขึ้นมาดันเป็นอาโน
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ไม่มีโอกาสเลย
ใช่ ว่าอาโนก็ขึ้นมายึดไปเลย
อืม เขาเลยไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งนะ
อืม
เก่งมาก แต่ว่าสำหรับผมก็ น่าจะกลางๆเหมือนกัน
หรอตัวนี้ให้กลางๆอ่ะ
กลางๆกลางๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ดับ
อ่าอ่า ก็ใช่ก็ใช่
เอ้ย แต่มันไม่มีโอกาส แต่มันมีฤดูกาลฤดูกาลที่เราดูคือเขาลงเต็มเกมไง
อ่าใช่
ซึ่งเขาฟอร์มใช้ได้นะ
ก่อนก่อนหน้าเออ
อาโน
แรกแรกแรกเขาก็ลงเต็มเกม คือมันไม่ได้ไม่ได้ดีแบบเวอร์มันก็ไม่ได้แย่อะมันกลางมันก็กลางๆแหละมันให้ได้อยู่
เอ๊ะหรือเราเพิ่ม list เจ็บขึ้นมาดี
เออว่ะ
เออ ไป
A few moments later.
ไป นาธาเนียลคาย
ไปจีบหมอ
จีบหมอ
คือมันเจ็บ มันเจ็บบ่อยใช่ไหม
เจ็บครั้งเดียวเลย
แล้วหายไปเลย
มันหายไปทั้งปีไง
อ๋อหายไปเลยเออ
เออ มันมีนัดที่กลับมา นัดนั้นผมจำได้ เจอเชลซี
อ่า อ่า
ตอนนั้นกลับมาเทนอยู่
อ่า
ครอปเลยส่งคายลงแบ็คขวา
อ่า
เทนลงกองกลาง
เฮ้ย
ลองเล่นพร้อมกันเลย
เป็นนัดที่เทนได้ลงกลางด้วย
มันเป็นนัดที่ตัดสินว่าใครได้อยู่หรือไป
อ่า
ครึ่งหลัง ต้องมีหนึ่งคนถูกถอดออก
อ่า
ซึ่งคายถูกถอดออก และเทนลงเล่นแบ็คขวา
อ๋อ
มันชัดเจนแล้วว่า
โอเคมันชัดเจน
ไม่ได้ไปต่อ
อ่า
จบ